ยินดีต้อนรับสู่ ไดมอนด์ ดราก้อน แฟมิลี่ ค่ะ เดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวเราจะทำน้ำพิสูจน์เด็กๆกันว่าเป็นไงนะคะ เด็กๆ ตอนก่อนนอนทำอะไรบ้างส่วนไดมอนด์เล่านิทานไหว้พระฉี่แปรงฟันนอนค่ะ ยินดีต้อนรับ บ๊ายบายวันนี้เรามาเล่านิทานก่อนนอน กันนะคะ
เรื่องอะไรคะ
ดราก้อนเที่ยวความพี่ได
ไหนไหนเดี๋ยวก่อนแม่ขอดูก่อนดราก้อน โอเค มาเปิดทีละหน้าค่ะเอาเลยอ่านเลย อ่านเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ
เที่ยวความดราก้อนดีใจได้ไปเที่ยวความพี่ไดมอนด์ถามน้องชอบอะไร
อืม
อะไร
ให้แม่เห็นด้วยให้แม่เห็นด้วยอ่ะ
แกะขนนุ่มหนา
อืมไหน
ท่าทางใจดีดราก้อนกับพี่ไปกอดแกะกันตรงนี้มันขาดนะคะ
อืม
แม่ทำดึกดื้อนะคะแม่ดึกดื้อ
อืมอืม
นี่ก็เด็กดื้อเหมือนกันนะคะเพราะว่าหน้าเดียวกัน
จับดีๆสิลูกเออหนังสือแขว่งไปแขว่งมาอ่ะ อ่ะเล่าต่อ
แม่วัวตัวลายให้น้ำนมดีดราก้อนกับพี่ชอบดื่มนมวัวหนูชอบดื่มนมอะไรอ่ะมันนมหมา
อืม
ใช่ไม่ได้ส่งได้เลยไปจบ
มันหันหน้าหนังสือดีๆ อ่ะ แม่น่ะดูตรงนี้
มีเขามีเขาเจ้าแพะจอมซ่า
หนูอ่านอย่างนี้อ่ะ
ปีนไปดราก้อนมาเล่นด้วยกัน เราอยากมากอันนี้ก็ขาดหน่อยนึงแต่ว่า
อืม อืม
หน้านี้ไม่ขาดเลย
อืมให้แม่ดูด้วยแม่จะจับตรงนี้อ่ะ อ่ะอ่านเลยลูกเอามือถอยเอามือถอยอ่ะ
ปากกว้างพุงป่องร้องอบอบอบดราก้อนกระปบจับกบตัวอ้วน
อืม
กระต่ายขนนุ่มขออุ้มหน่อยนะตัวโปรดพี่ไดมอนด์กับดราก้อน
อืม อะไรอีก น่ารัก
น่ารักจังเลย
อืม
แม่ไก่กุ๊กกุ๊กลูกไก่จิ๊บจิ๊บดราก้อนกระซิบจีบไข่ได้ไหม เที่ยวฟาร์มหรรษาดราก้อนสุขใจเหนื่อยจนหลับไหลฝันถึงไข่เจียว
อืม ดู
จบข่าว
อ่ะนอนได้
เป็นรูปกระต่ายตัก
นอนได้แล้วนะคะโอเคนะ
ไม่โอเครอพ่อค่ะ กูดไนท์นะคะฝันดี เพื่อพ่อเราแล้วขอตัวเลยกันนะจบ
อ่าอุ้ย ไม่อุ้ย
จ้าวะ แม่อย่า